แล้วก็ช่อง อะไร วันนี้จะทำคลิปให้นี่ รางรถไฟใช่ วันนี้จะทำ เรียกว่าสถานีรถไฟแล้วกัน แต่จริงๆอะ ไฟล์มันเสียก็เลย ต้องอัดหาเรื่องอัดใหม่ ก็เลย เนี่ยก็ นี่เลยเป็นคลิป เวอร์ชันที่2แต่นี้คลิปที่แล้วอะทำส่วนสาธารณะแต่มันไม่ได้อัดไง ก็ตอนนี้ก็อีกสักวันจะถึงสถานีต่อไปแล้ว ก็ แป๊บหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวต้องปรับรางนี้ใหม่ โอเคใกล้ถึงแล้ว นี่สถานีใหม่ไอ้สถานีเดิม ถนนยังมาไม่ถึงเลย มา นี่ สถานีต่อไปคือจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไหน ไปตรงนี้ใช่ ก็ หลังแรกก็เตรียมอุปกรณ์มา ก็เอาสีนี้มา แล้วก็ เอา เดี๋ยวกันลองมาดูกัน แล้วก็ เริ่มใส่คือเริ่มตรงนี้ ยาวมา มันนี่ ยาวมายาวมา ก็จะเสียวประมาณนี้ ยาวมานิดนึง แบบนี้ น่าจะประมาณนี้ได้นะแล้วก็เดี๋ยวสถานีจะเป็นสถานีใหญ่นิดนึง ขอโทษ แต่มันเรียกว่าอะไรแต่ ใช่ไหม ก็ต่อไปก็ นี่คือสถานีตรงกลางคือเกาะกลางก่อนนะ หัวท้าย อันนี้ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะทำทางเดินขึ้นด้วย เอ๊ะไม่เอาดีกว่า ไม่ทำแบบนี้ดีกว่า อันนี้ ก็เชื่อม ชึ่ง ก็ แบบนี้ คือจะทำแบบวนรอบแบบนี้ เดี๋ยวทางเดินอ่ะจะคิดว่าทำทางใต้ดิน แบบทำใต้ดินลงไป เอ๊ะแต่ เอาละทำยังไง ไม่ต้องใต้ดินหรอก แบบนี้ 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 เสร็จ ต่อไปก็ทำตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสี่ช่อง ยาว อันนี้ นี่ ตรงนี้คือทางหลัก สองทางนี้คือเส้นทางหลักไปไกลถึงแบบ ไม่รู้ว่ามันจะสุดถึงไหน ก็คือถือว่าไกล ตรงนี้คือจะทำเป็นอีกจังหวัดหนึ่งแล้ว ตั้งแต่สถานีระหว่างสองสถานีนี้ สถานีที่ให้ดูตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ แล้วนี้ แล้วนี้ นี่ นี่ ก็ทำขึ้นไป ขอเช็คแป๊บนึงนะ เราได้ยินเมื่อกี้เผลอไปกดปิด เมื่อกี้เผลอไปกดปิดหยุดอัด เมื่อกี้จะเช็คเฉยๆว่า อัดมันเปิดไมค์ไหมกลัวแบบไม่ได้เปิดไมค์ คือ ก็แบบนี้ ตรงแบบแล้วก็ย้อนมาแบบนี้ ตรงนี้คือ จะเป็นแบบ ตรงกลางอ่ะจะทำแบบนี้ดีไหม น่าจะแบบนี้ น่าจะทำเว้นกลางไว้ไหม ซึ่งน่าจะควรจะ อันนี้ เอาแบบยาวไปแล้ว น่าจะติดไฟตรงกลางนะ ก็นี้เสร็จ แล้วก็พอจะได้ประมาณนี้ใช่ไหม ก็ ตรงนี้ น่าจะทำเป็น แบบนี้แล้วกัน เส้นทางใหม่ก็ ไป จะไปทางโน้นแล้วกัน เดี๋ยวคิดว่าบางครั้งจะไปทางโน้น แบบนี้เสร็จ น่าจะทำแบบนี้มากกว่านะ ทำเป็นรางเดียว เหมือนจุดเริ่มต้นแล้วกัน คืออาจจะทำเป็นแบบสูงขึ้นแล้วก็ทำเป็นทางแยก ตอนนี้ก็จะทำให้ดู น่าจะทำทางแยกคือแบบ มีใช่ไหมขึ้นสมมตินี้ขึ้นมาก็แบบนี้ ตลอดนี้ เอาใหม่ แบบนี้ใช่ไหม ก็แบบนี้ ก็แบบนี้ แบบนี้ แต่ก็ต้องว่า ทุกคน แบบนี้ใช่ไหมถ้าไปทางนู้นก็ แบบไม่ได้แบบนี้ตรงไป แบบนี้ ก็มันจะทางจะไปแบบนี้ ก็ พอเสร็จวันนี้ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้ พอทางนี้เสร็จก็วาง แบบนี้ ก็ทำเหมือนกันเลย ตรงนี้เป็นก็ได้ประมาณนี้ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะเพราะว่า เสียงอาจจะแบบเสียงพูดไม่ค่อยได้ยินนิดนึงนะ แบบนี้ ไม่ถึงเสียงพูดอะอาจจะไม่ค่อยได้ยิน นิดนึง พอจะ ทำคร่าวๆดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปทำเพิ่ม โอเคก็ทำรางเข้า ทำตรงนี้แล้วกัน นี่ นี่ แบบนี้ เชื่อม ไม่ใช่ นี่ ก็แบบนี้ แบบนี้ ก็แบบนี้ ก็นี่ ยาวมายาวมา ก็เชื่อม แล้วก็ติดให้ อ๋อถูกอ่ะ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ต้องทำตรงนี้ลืม แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ประมาณนี้ แล้ว ก็ประมาณนี้ เสร็จ ต่อไปก็ ทำทางเชื่อมวันนี้ ต้องมาสถานีตรงนี้ไปตรงนี้ ก็แบบนี้ แบบนี้ จะทำทางขึ้นเชื่อม เฉพาะตรงนี้ที่เดียวมีแค่จุดเดียว คือ ประมาณนี้ เชื่อม ก็นี้ แต่อันนี้มันจะใหญ่นิดนึง อันนี้ ตอนนี้ ประมาณนี้ เสร็จ ก็ทำตรงนี้เพิ่ม โอ้ยผิดทาง ผิดทางผิดทาง อันนี้ ทำ2คูณ2เพื่อคนมาเยอะ อันนี้ เฮ้ย วัดโท ก็แบบนี้ เฮ้ย โอเคก็แบบนี้ โอเค เสร็จ ก็ประมาณนี้ ทำเสาเพิ่ม อันนี้ ทำทางตรงนี้เพิ่มกัน แบบนี้ ก็ แล้วก็เชื่อม เชื่อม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  เชื่อม ก็วันนี้ โอเคสำหรับคลิป ก็ ประมาณนี้ แล้วก็ เดินดูแต่ทำตรงนี้ทางขึ้นให้ได้ ให้รู้ว่าทำทางเดินขึ้น ทำรางขึ้น นี่ อันนี้ แบบนี้ ขึ้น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  อันนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปต่อไป See you.